ค่ะ
เฮ็ดอิหยังกันนี่
โอ้ย บักห่ามึง กูตกใจหมด
อิหยังล่ะบ่าว
อิหยังคือแงบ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 กัน
มาส่งพัสดุ
มาส่งพัสดุ มื้อนี้วะ บรรยากาศ แดดคือแฮงแท้ เปรี้ยงแฮงเว้ย ปะโธ่ เบิ่งซีรีส์กันนะ แดดๆ เปรี้ยงๆ จังซี่ละ นี่ บ้า เข้าท่าเว้ย หนังเรื่องนี้ อี พระเอกแม่
ครับ มาส่งพัสดุครับ
มาส่งพัสดุ
แม่นครับ แม่นคุณลำไย ไผเว้าบ่ได้ยินอยู่บ่นามสกุล
ฮะ
คุณลำไย ไผเว้าบ่ได้ยินนามสกุล แม่นอยู่บ่ นามสกุลไผเว้าบ่ได้ยิน แม่นอยู่บ่ ลำไย
เออ แม่น จักบาท
430 บาทนะ
430 บาท ข่อยบ่มีเงินสดแหม
บ่มีเงินสดก็สแกนเอาก็ได้ครับ
สแกนเอาบ่
แม่น
เออ เอามาซั่นน่ะ ข่อยสิสแกนให้ 430 บาท
ครับ
มันคือบ่ติดแหม
โอ้ย
ติดบ่
บ่ บ่ บ่ติดนำ
เอิ้งล่ะ มันบ่แจ้งบ่หือ
มันบ่ติด
บ่ มาพี้เบิ่ง มาพี้เบิ่ง มาพี้เบิ่งพี้ ติดบ่ล่ะอ้าย
บ่ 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 บ่ติด
ห่วย เอานี่ เอาสาดงุ่ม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 เบิ่งให้มันมืดๆ เบิ่งคามันติด
มันแจ้งโพดบ่ มันจังบ่
เออ มันติด มันแจ้งแหม แดดมันแฮงโพด เอา ติดไป
บ่ บ่ติด
เอา ขยม ยังบ่ติด ขยมโทรศัพท์เบิ่งล่ะ ขยม ขยม เออ มันติดบ่ล่ะ
ยังบ่ทันติดอยู่
มันแจ้งบ่หือ
โอ้ย สิแม่นล่ะ นี่ก็บังได้แล้วนี่ มันก็มืดอยู่
บ่
บ่ทันติดคือเก่า บ่ติด บ่ติด
หรือมันมืดโพดบ่ บ้า มืดมันต้องติดแหม
บ่ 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 บ่ติด
สั่น สั่นอีก สั่นอีก เออ ห่วย
โอ้ย ได้บ่น้อนี่
เอ้า อิหยังอีกละบาดนี้ ฮะ
บ่ได้
เอาแล้วบาดนี้ เฮ็ดหยังกันกลางเว็นน้อบาดนี้เนาะ มึงสิถ่ายคลิปไว้ก่อนนะ เอ้า
เอายากแท้ เอาซ่าแท้หือ โอ้ย เป็นจังได๋คือเอายากแท้เงินน่ะ
เอ้า
มันบ่เข้าได้เดี๋ยวนี้
เข้าบ่ได้อีก
บ่ บ่ บ่
เข้าบ่ได้
บ่ได้ดอกเว้ย
แจ้งโพด
ขยมแหม เอาเข้ามาใกล้ๆ เบิ่งล่ะอ้าย
บ่ทันได้คือเก่า
โอ้ย เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ เข้าหรือยัง
บ่ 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 บ่เข้าดอก
โอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะ บาดนี้เนาะ สิได้เงินจ่ายค่านี่เนี่ย เข้าได้ยัง โอ้ย เข้าได้ยัง
บ่ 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 บ่ได้ดอก
นี่ เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
มันแจ้งโพด
โอ้ยเนาะ มาคักแท้บาดนี้ เฮ็ดจังได๋สิมีเงิน
เฮ็ดอีหยังกันนี่
โอ้ย บักห่ามึง กูตกใจหมด
อิหยังล่ะบ่าว
อิหยังคือแงบๆๆๆๆกัน
มาส่งพัสดุ
มาส่งพัสดุ บ่มีเงินจ่ายเพิ่น
ให้เพิ่นสแกน มันสแกนบ่เข้า
สแกนบ้าหยัง มันสแกนอยู่ในสาด
เอ้า มันแจ้ง
มันแจ้งก็เลย มันบางๆ มันบ่
เว้าแล้วก็เอาเงินมา 430
430 บาทนี่
มา ยืมก่อน
โอ้ย บ่มีดอก
เอ้า ว่าจะสิได้จ่าย
ต้องจ่ายแล้วนี่ คุณลำไย นามสกุลไผบ่ได้ยินนี่ บ่จ่าย โอ้ย ข่อยบ่ให้ของเลยนี่
ให้ลาวสแกนจอกสแกนจ่ายแล้วจะสิคุ้มกันเอาดอก โอ้ย โอ้ย ข่อยแล้วว่าจะเฮ็ดอีหยังกัน
โอ้ย
ตายแล้ว
มาส่งพัสดุ
บ่ได้กันดอกเฮา ถ่าก่อนเด้อ ถ่าก่อน สนะขึ้นบ้านไปเอาคืนมาให้ก่อน